เรียนสนุกกับครูชมพู่ วันนี้มาฝึกอ่านคำที่ผสมสระอูปะพร้อมๆกันนะคะ นี่คือ สระอู เอางองูมาใส่ อ่านว่า งออูงู นี่คือ สระอู เอาดอเด็กมาใส่ อ่านว่า ดออูดู นี่คือ สระอู เอาถอถุงมาใส่ อ่านว่า ถออูถู นี่คือ สระอู เอาปอปามาใส่ อ่านว่า ปออูปู นี่คือ สระอู เอาพอพานมาใส่ อ่านว่า พออูพู นี่คือ สระอู เอาฟอฟันมาใส่ อ่านว่า ฟออูฟู นี่คือ สระอู เอารอเรือมาใส่ อ่านว่า รออูรู นี่คือ สระอู เอาหอหีบมาใส่ อ่านว่า หออูหู ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ ที่ช่อง YouTube เรียนสนุกกับครูชมพู่ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ